เป็นไงบ้างสองรอบ
อันนี้เสน่ห์ลานนาเขาน้อยจังหวัดน่านนะฮะนี่บริเวณพระธาตุ ส่วนพระธาตุอยู่ในนี้ อ่ะมาเร็ว เมื่อกี้เราขึ้นมาจากนี้ดูโหดูเห็นทิวทัศน์นี่เห็นตัวเมืองน่าน นี่ใช้ พิชิตขั้นบันไดมาร้อยกว่าขั้น
เกิน
นี่พระธาตุเขาน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเราสำรวจเรามาไหว้ตอนตอนลงเดี๋ยว สำรวจก่อน อันนี้คือ ทำบุญ
ทำบุญกระเบื้อง
เขียนนะเขียนเขียนชื่อ แล้วก็ หยอดตังค์ เดี๋ยวนะโอ้โหนี่ ไปตรงนั่นนี่ไปตรงนั่นนี่นี่นี่ เราอยากได้ไปตรงน่านนี่แหละ ต้องซื้อไปตรงน่าน เดี๋ยวเราชมชมวัดก่อนชมวัดกับพระวิหาร ว่าวิหารเจ้าแม่ พระเจ้าทันใจ นี่ นี่คือบรรยากาศ พระพุทธรูป ตัวเมืองน่านครับนั่นข้างล่างฮะ ตัวจังหวัดน่าน เมื่อกี้เรามาจากเส้นนั้น ใหญ่โต ใหญ่โตมาก นี่ พระพุทธมหาอุดมมงคล ตัวเมืองน่านครับตัวเมืองน่าน โอเค เราไปดูส่วนอื่นของ พระธาตุ บนยอดเขาน้อย เดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อน ไหว้พระธาตุก่อน สเดล้านนาเขาน้อย จังหวัดน่าน วัดเสมา เสมาเสมา ถอดรองเท้าไหว้พระเข้าไปไหว้พระ มาเร็ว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  มาไหว้พระ